สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกตามเคยนะคะ กับครูไลฟ์วิซีซีเนาะ หรือว่าตัวเราใหญ่ขึ้นนะคะ เสื้อมันก็เลยขึ้นไปข้างบนหรือเปล่านะคะ เพราะช่วงนี้ซีซีออกกำลังกายเยอะมากเลยนะคะ เป็นไงคะทุกคนสบายดีหรือเปล่าคะไปเที่ยวไหนกันมาพักผ่อนทำงานหาพาร์ทไทม์กัน วุ่นเลยเนาะ <laughs> ซีซีก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ นอกจากมีสอนภาษาอังกฤษนะคะ ก็เป็นสอนวิดีโอคอลนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะคะ เป็นการสอนวิดีโอคอลตัวต่อตัวเนาะ แล้วก็เป็นใน ราคาที่ประหยัดนะคะ ก็ไม่ได้แพงมากเลยนะคะเนาะ ถ้าใครอยากจะสอบถามนะคะ สนใจก็สามารถทักเข้ามาได้ในไลน์บล็อกส่วนตัวแล้วกันเนาะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะซีซีอยากจะอัปเดตมากเลยนะคะ นั่นก็คือว่าคนที่ขึ้นเรือไปบนเรือแล้วเนี่ยเขาทำอะไรกันนะคะ คือเขาไปทำงานหรอ แล้วมีลูกค้าหรอ หรืออะไรยังไง อันนี้เราจะมาติดตามกันนะคะว่า เอ๊ะ คนที่ขึ้นไปบนเรือเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเขาทำอะไรกันอยู่นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามา subscribe แล้วก็แชร์นะคะ แล้วก็ไลค์มาวิดีโอเนาะ ส่วนคนที่เพิ่งเคยเข้ามาเป็นครั้งแรกนะคะ ก็อยากจะบอกนะคะ เกริ่นนิดนึงว่าซีซีนะคะทำวิดีโอเกี่ยวกับ ชีวิตลูกเรือนะคะ ชีวิตบนเรือว่ามีอะไรบ้างนะคะ คนบนเรือเนี่ยเขาทำกันยังไงสมัครยังไงแบบไหนนะคะเนาะทุกอย่างนะคะสากกระเบือยันเรือรบนะคะเนาะก็เข้ามาติดตามกันได้ อยากรู้วิดีโออะไรนะคะ ขอให้เช็ควิดีโอทั้งหมดก่อนนะคะ บางคนทักเข้ามาว่าเอ๊ะสมัครยังไงคะ ต้องคุณสมบัติเป็นยังไงนะคะซีซีทำวิดีโอไว้หมดแล้วนะคะเนาะถ้าใครอยากรู้ว่าอะไรยังไงทำงานแบบไหนทุกวันหรือเปล่าเนี่ยก็เข้ากันไปดูกันได้เลยนะคะเนาะ ต่อมานะคะก็กลับมาที่ เรื่องนี้กันเลยดีกว่านะคะ ว่าตอนนี้เราอาจจะรู้แล้วแหละว่าลูกเรือเนี่ยโดนเรียกกลับไปแค่บางคนเท่านั้นเฮ้ยแล้วฉันจะได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยฉันจะยังทำงานอยู่หรือเปล่านะคะนี่ก็ใจเย็นๆนิดนึงเนาะเพราะว่าตอนนี้นะคะ คนที่เขาเรียกกลับไปเนี่ยก็เป็นคนที่ต้องการแบบเขาต้องการที่จะใช้บุคคลเหล่านี้จริง ๆนะคะ มันไม่ได้แปลว่า บุคคลที่โดนเรียกไปแล้ว special หรืออะไรอย่างนี้นะคะ ความจริงแล้วเขาเรียกคนไปในตำแหน่งที่เขาต้องการนะคะ จะเป็นโชคดีที่คุณได้เป็นคนรับเลือกไปเนาะยังไงก็ใจเย็นๆใจร่มๆนะคะ โอเคค่ะ ถามว่าถ้ากลับไปเรือรอบนี้เนี่ยต้องเจออะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ isolated นะคะ อาจจะ isolated ใน cabin หรือว่าต้อง quarantine ที่โรงแรมนะคะ แล้วแต่ค่ะกฎของประเทศนั้นๆเป็นยังไงนะคะ แต่คนที่กลับไปนะคะ ต้องโดน quarantine ก่อนเลยนะคะ บนเรือแน่นอนที่สุดนะคะ 15 วัน 14 วันเงี้ยก็ว่าไปนะคะ เนาะแล้วก็จนกว่าเราเช็ค ทุกอย่างเสร็จแล้วแล้วแบบเอ้ยเราโอเคไม่มีอะไรนะคะ ก็กลับออกมาทำงานได้ปกตินั่นคือคนที่โดนเรียกกลับไปณตอนนี้เนาะแล้วก็1วันนะคะเขาก็จะโดนเช็คนะ temperature ต่างๆเนี่ยประมาณ 2 ครั้งเนาะ เช็คดูซิอุณหภูมิวัดไข้นู่นนี่นั่นดิว่าเอ้ยโอเคหรือเปล่าไข้ขึ้นหรือเปล่านะคะเนาะแล้วก็จะมีอาหารนะคะมาส่งที่ cabin นะคะอย่าลืมนะคะเราพัก cabin ของ guest เนาะคนที่กลับไปณตอนนี้นะคะพัก cabin ของ guest นะคะจะมีซึ่งเราก็เลือกไม่ได้นะคะว่าเราจะกินอะไรแต่เราก็สามารถที่จะบอกเขาได้นะคะว่าเราเนี่ยเป็นศาสนาอะไรอิสลามหรืออย่างนี้เนาะไม่สามารถรับประทานหมูได้หรืออะไรก็ว่ากันไปนะคะก็เขาก็จะจัดมาให้นะคะและที่สำคัญคนที่ขึ้นเรือตอนนี้นะคะก็ได้ฟรี Wi-Fi ซึ่งตอนนี้ก่อนที่ซีซีจะออกจากเรือมาหลายๆบริษัทเขาก็เริ่มให้ฟรี Wi-Fi เอ๊ะเสื้อตัวนี้เป็นอะไรเริ่มให้ฟรี Wi-Fi กับลูกเรือแล้วนะคะแต่จะเร็วหรือไม่เร็วเนี่ยก็ขึ้นอยู่เลยนะคะกับสถานการณ์ของแต่ละเรือแต่ละลำนะคะเนาะแต่ตอนนี้น่าจะโอเคอยู่เพราะว่าคนไม่เยอะนะคะบนเรือเนาะต่อไปนะคะก็คนที่ขึ้นเรือไปนะตอนนี้ก็ยังต้องทำข้อสอบเหมือนเดิมนะคะนั่นก็คือลูกเรือเก่าจะรู้ดีเนาะเวลาเราขึ้นเรือปุ๊บเราจะมี Maritime Test เนาะจะมีเป็นพวก security ทุกอย่างนะคะที่ทำเกี่ยวกับ test พวก see something say something อะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับเรือที่เราต้องทำ test ออนไลน์นะคะ online course พวกนั้นเราก็ยังต้องทำอยู่นะคะไม่ใช่ไม่ทำเนาะเยอะมากๆนะคะซีซีเองยังเหนื่อยเลย ทำแต่ละข้อนะคะถ้าเกิดผิดก็ต้องเริ่มใหม่อีกได้ไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ตามที่เขาต้องการซึ่งส่วนใหญ่ก็ 80% หรือบางทีก็ต้องได้100เต็มเปอร์เซ็นต์นะคะเนาะ 100% เต็มโอเคนะคะ ระหว่างที่เราอยู่ quarantine เนี่ยเราจะได้ basic salary เท่านั้นนะคะเราจะไม่ได้อย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะก็หลังจากออกมาจาก quarantine แล้วอันนี้ซีซีก็ไม่แน่ใจนะคะเนาะ ก็จะเป็นกันประมาณนี้นะคะวันนี้กล้องเป็นอะไรไม่รู้เนาะ ก็เอาไปตัดสินใจกันดูแล้วกันนะคะถ้าเกิดเราได้invitation มานะคะลูกเรือเก่าว่าเราจะขึ้นเรือตอนนี้เลยหรือไม่อะไรยังไงนะคะก็ไป ตัดสินใจกันดูได้นะคะหวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยตัดสินใจกันได้มากขึ้นเนาะยังไงก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะมีอะไรก็ถามกันเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวซีซีจะทำวิดีโอถามตอบอย่างที่บอกเอาไว้นะคะเนาะไม่เห็นมีใครถามมาเลยนะคะตรงหน้าเพจมีแต่คนถามเข้ามาทาง inbox ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ถามทาง inbox ก็ได้เดี๋ยวซีซีก็ตอบให้หมดเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้ดีๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ โอ้ยอย่าลืมนะคะ like subscribe like share ด้วยค่ะ